สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผม The Cyber Anchor ในรายการสรุปข่าวเด่นรอบวัน วันนี้มีเรื่องใหญ่ที่ต้องคุยกันเยอะมากครับ เริ่มกันที่ความภาคภูมิใจของคนไทย ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา วันนี้ทัพนักกีฬาไทยโกยเหรียญทองทะลุเป้าครับ ดราม่าเจ้าภาพมีไหม เดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง ต่อด้วยเรื่องเงินในกระเป๋าครับ ของขวัญปีใหม่รัฐบาล ปีนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง มีข่าวลือเรื่องการแจกเงินดิจิทัลรอบเก็บตกจริงหรือไม่ ใครรออยู่ห้ามพลาด และปิดท้ายด้วยสภาพอากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนอุณหภูมิลดฮวบ เตรียมเสื้อกันหนาวด่วน พร้อมส่องกระสาเลขเด็ดโค้งสุดท้าย ก่อนหวยออก สิบหก ธันวา ใครจะเป็นเศรษฐีเตรียมตัว สรุปครบจบใน ห้า นาที ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์แล้วไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ที่สุดในตอนนี้ครับ กับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ วันนี้ สิบสอง ธันวาคม ทัพนักกีฬาไทยโชว์ฟอร์มโหดมากครับ ล่าสุดไทยเราขยับขึ้นนำเป็นเจ้าเหรียญทองเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะกีฬาสากลอย่างกรีฑาและว่ายน้ำที่กวาดเหรียญทองเป็นกอบเป็นกำ ไฮไลท์สำคัญวันนี้อยู่ที่วอลเลย์บอลหญิง ที่ตบชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างเวียดนามไปแบบขาดลอย สาม เซตรวด สร้างความสะใจให้แฟนๆ ทั้งสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก แต่ก็มีดราม่าเล็กน้อยในโลกโซเชียลครับ เรื่องการจัดการจราจรในกรุงเทพที่รถติดหนักมากในช่วงรับส่งนักกีฬา ก็อยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลด่วนครับ เพราะเราเป็นเจ้าภาพต้องโชว์ศักยภาพให้เพื่อนบ้านเห็น ใครที่ไปเชียร์ที่สนามมาบ้าง บรรยากาศเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ เรื่องปากท้องสำคัญที่สุดครับ ใกล้สิ้นปีแบบนี้หลายคนรอลุ้นว่ารัฐบาลจะมีของขวัญปีใหม่อะไรให้ประชาชนบ้าง ล่าสุดมีข่าวแว่วมาจากที่ประชุมครม.ครับ ว่ากำลังเคาะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโค้งสุดท้ายปี หกห้า แบบนี้ หนึ่ง โครงการลดหย่อนภาษีช้อปดีมีคืน สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะกลับมาอีกครั้งครับ ใครวางแผนซื้อของใหญ่รอดูเงื่อนไขเลย สอง มาตรการลดค่าไฟเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่อาจจะมีการตรึงค่า เอฟ ที ไปอีก สี่ เดือน และข่าวลือเงินดิจิตอลครับ มีกระแสข่าวเรื่องการเก็บตกสิทธิ์สำหรับกลุ่มเปราะบางที่ยังตกหล่น ขอย้ำว่าเป็นแค่ข่าวหารือนะครับ ยังไม่มีมติทางการ ต้องรอประกาศชัดเจนสัปดาห์หน้า แต่อย่าเพิ่งรีบเชื่อลิงก์ปลอมที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ช่วงนี้ระบาดหนักมากครับ ข้ามมาฝั่งเทคโนโลยีและการลงทุนบ้างครับ ใครที่ถือบิตคอยน์หรือคริปโตเคอเรนซีช่วงธันวาคมนี้กราฟเขียวแสบตามากครับ นักวิเคราะห์มองว่าปัจจัยบวกจากการอนุมัติกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลฉบับใหม่ในอเมริกา ส่งผลให้ตลาดคึกคักรับปี สองพันยี่สิบหก ใครที่ลงทุนอยู่ช่วงนี้จับตาดูดีๆนะครับ อาจจะมี new high ให้เห็นก่อนสิ้นปี และเตือนภัยไซเบอร์ครับ ช่วงนี้ AI Deepfake ระบาดหนักมากครับ มีการใช้ เอ ไอ ปลอมเสียงและหน้าตาเป็นคนดัง หรือแม้แต่ญาติพี่น้องเราโทรมาหลอกยืมเงิน ย้ำนะครับ ถ้ามีการขอยืมเงินผ่านวิดีโอคอลหรือโทรศัพท์ ให้โทรกลับไปเช็คเบอร์จริง หรือถามคำถามที่รู้กันแค่สองคนเสมอ อย่าโอนไวครับ ปิดท้ายด้วยเรื่องใกล้ตัวครับ สภาพอากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่ สาม มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีน แผ่ปกคลุมไทยตอนบน ภาคเหนือและอีสานอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศา ยอดดอยหนาวจัด ส่วนคนกรุงเทพและปริมณฑลเตรียมรับมือฝุ่น PM สองจุดห้า ที่เริ่มกลับมาสะสมตัว ใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกกลางแจ้งด้วยนะครับ และทิ้งท้ายไม่พูดไม่ได้จริงๆ เพราะอีกไม่กี่วันหวยจะออก สิบหก ธันวาคม กระแสเลขเด็ดงวดนี้มาแรงมากคือเลข ซีเกมส์ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขครั้งที่จัดงานคือครั้งที่ สามสิบสาม วันพิธีเปิดคือ เก้า ธันวา หรือจำนวนเหรียญทองที่ไทยทำได้ล่าสุด และอีกกระแสคือเลขพศปีใหม่คือ หกแปด หกเก้า ใครยังไม่มีเลขในใจลองเอาสถิติพวกนี้ไปพิจารณาดูนะครับ แต่เตือนเสมอว่าเล่นอย่างมีสติครับ ครบถ้วนกระบวนความครับสำหรับข่าวเด่นประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สรุปสั้นๆ คือ หนึ่ง ไทยฟอร์มดุในซีเกมส์ สอง รอฟังข่าวดีของขวัญปีใหม่ลดภาษีหรือค่าไฟ สาม อากาศหนาวและฝุ่นมาพร้อมกันด่วน ดูแลสุขภาพด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ คำถามประจำวันคือ เพื่อนๆคิดว่าซีเกมส์ครั้งนี้ ไทยจะได้เจ้าเหรียญทองไหม หรืออยากให้รัฐบาลแจกของขวัญปีใหม่อะไรมากที่สุด คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้เลยครับ ถ้าชอบการสรุปข่าวแบบนี้ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารทุกเช้า สำหรับวันนี้ผม The Cyber Anchor ลาไปก่อน สวัสดีครับ